สวีดัสสวัสดีผมอยู่กับผมในช่วง ได้วูบเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนมาย้อนวัยเด็กวัยรุ่นของผมนะครับคือผมจะพาทุกคนมาดูรถนะครับในสมัยเด็กๆช่วงปสองปสามครับปสี่ปห้าปหกอะไรอย่างเงี้ยที่ผมขับนะครับว่าเป็นรถรุ่นไหนยังไงอะไรยังไงนะครับ ซึ่งเป็นรถที่ผมชอบมากนะครับเพราะผมขโมยตามานะครับ ขโมยมาแต่งแล้วขโมยมาขับนะครับผมเอาไปไว้บ้านพี่งั้นนู่นนี่เดี๋ยวผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับตอนที่ผมแบบพาไปดูรถนะครับรถก็อยู่ข้างหลังผมนี่แหละครับ แต่ก่อนจะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ไปดูกันเลย
A few minutes later.
ครับก็มาดูรถผมเลยนะครับก็เป็นรถรุ่นนี้ก็เป็นรถที่แบบ ก็นานหน่อยนะครับตั้งแต่แบบ ตั้งแต่แม่ผมยังไม่มีผมครับก็ตั้งแต่ตาผมตั้งแบบขับรถรุ่นนี้ได้ครับตาตอนนี้ตาผมก็แบบเจ็ดสิบแล้วครับก็นานแล้วครับรุ่นรุ่นนี้ผมก็ไปขโมยมานะครับเพราะตาแบบเลิกขับไปแล้วตาไปขับกุปปี้ครับผมก็เลยขโมยมาไว้บ้านพี่ผมแล้วผมก็แบบค่อยๆแต่งใช้ตังค์ตัวเองแต่งนะครับนี่ครับน้องๆเวลาเราทำคลิปเว้ยไม่ใช่ดิเวลาเราทำรถทำอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องแบบเก็บตังค์ตัวเองแต่งนะครับเราอย่าไปขอตังค์พ่อแม่แต่งนะครับครั้งนี้ผมแบบไม่ได้ขอตังค์พ่อแม่แต่งเลยครับ มีขอครั้งหนึ่งครับคือตอนที่ ลูกสูบมันติดนะครับรอบที่สองรอบแรกผมทำเองนะเครื่องนะรอบที่สองไม่มีตังค์ครับเลยขอพ่อแม่ผมแต่งแล้วพ่อผมก็แต่งให้นะครับรอบที่สองนะ เรามาดูกันเลยนะครับว่าเป็นรถรุ่นอะไรนะครับ นี่ครับ ก็เป็นรถรุ่น Suzuki Stinger นะครับ มันก็ รุ่นเดียวกันกับเอเขาเรียกว่าอะไรวะ เรียกว่าโนวาเปล่าหรือว่าอะไรสักอย่างนี่เลยครับ ผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับเพราะผมก็ไม่ได้แบบศึกษาอะไรลึกซึ้งขนาดนั้นนะครับ ก็รู้แต่แบบพวกแดดพวกอะไรอย่างเงี้ยรถแบบรุ่นเดียวกันนะครับแต่แค่แบบไม่มีมันไม่มี ถังไงอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ไม่มีถังสองทีถังอะไรอยู่ตรงเนี้ยเหมือนพวกรุ่นรุ่นนั้นแต่เครื่องเนี่ยเครื่องตัวเดียวกันกับน่าจะโนวาแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าไม่โนวาก็อะไรแต่ผมนึกออกแค่ชื่อโนวามันน่าจะโนวาเลยครับ นี่ครับ เครื่องก็จะเป็นประมาณเนี้ยนะครับ ครับก็ ก็แบบมันก็ค่อนข้างจะนานนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ขับได้อะไรมันตอนนี้ก็ยังพังนะครับไม่ได้ไม่ได้พังหรอกครับแต่ว่าแบบหัวเทียนมันบอดนะครับผมขับมาเมื่อกี้หัวเทียนบอดแล้วก็น็อตตรงนี้หลุดหายไป เดี๋ยวต้องกลับไปกลับไปซ่อมที่บ้านแล้วผมจะขับให้ทุกคนดูนะครับแล้วก็จะให้ฟังเสียงท่ออะไรด้วย ตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ท่อจริงท่ออะไรนะครับก็เป็นซื้อมาผมซื้อมาตอนนั้น แปดร้อยกว่าบาทนะครับ เป็นท่อ ท่อธรรมดาแหละครับท่อสูตรธรรมดาในรุ่นมันบ้านใส่กันนะครับ มันก็จะเขียนว่า แดงบางทรายนะครับนั่นมันเป็นท่อปลอมนะครับไม่ใช่ท่อจริงทุกคน เพราะว่าตอนนั้นผมแต่งโอ้ผมแต่งนานแล้วตั้งแต่ผมอยู่ป หกอะครับผมแต่งคันนี้แต่งแบบหมดเนี่ย แล้วก็ดูนะครับทุกคนดูดิ ขึ้นสนิมแล้วครับทุกคนดูดิที่ลวดขึ้นสนิมไปแล้วอะครับทุกคน ตรงนี้มันก็จริงๆเป็นสีดำนะครับผมก็ไปไปขัดออกที่จริงรถคันนี้มันสภาพมันแบบสมบูรณ์มากครับมันแบบดีๆเลยครับทุกคนมาดูใกล้ๆครับดูใกล้ๆ คือมันแบบดีมากครับแต่ผมก็แบบไปพังออกผมก็ไม่รู้ทำไมว่าตอนนั้นผมคิดอะไรนะครับดูดิเอาหน้ากาก เด็ดอะไรมาใส่ ดูดิ แต่ก่อนเนี่ยโอ้ยมันสภาพดีครับมีเข็มไม้มีอะไรครบเบรกเบรกอะไรครบหมดครับ แบบใหม่เบิกศูนย์นะครับมันก็แบบดีทุกอย่าง แต่ผมก็แบบ แดกไงแดกไงนักบิดในตำนานอะไรนักบิดในตำนานอะไรนักบิดในตำนานอะไร
เร่งเครื่องว่ะ
อย่างเงี้ยผมก็แบบ พังไปเลยครับ มันก็มันก็ไม่ได้พังอ่ะมันก็ขี่ได้ครับแต่ว่ามันก็ไม่ดีเหมือนเดิมอะครับทุกคน ดูครับอะไรก็แบบ เปลี่ยนใหม่แปลกตาไปหมด สีเดิมมันนะครับมันจะเป็นสีม่วงม่วงดำหรือเปล่าหรือว่าเทาดำวะ น้ำเงินมั้งครับมันจะเป็นแบบสีเดิมอะแต่ว่าผมแบบไปพ่นใหม่พ่นมาเป็นสีขาวเป็นสีขาวดำพ่นมาเป็นสีขาวดำเสร็จปั๊บผมก็มา พ่นเป็นสีนี้แล้วก็ไม่ได้ทำอีกเลยเพราะว่าผมเลิกทำนะครับ บอนี่ตอนแรกเป็นสีดำนะครับก็แบบทำใหม่หมด ประกับเร่งก็เหมือนกันครับ จริงๆมันโอ้ยจริงๆทำมันดีผมก็แบบมันทำเละเทะหมดแล้วทุกคนดีเละเทะจริง น้องๆหนูอะไรชอบแต่งรถนะครับมันห้ามไม่ได้หรอกครับแบบคนมันชอบอะไรเงี้ยมันห้ามไม่ได้ตอนนั้นผมก็เป็นครับแต่ว่าผมเก็บตังค์แต่งเองนะ คือผมเก็บตังค์เก่งอะผมเป็นคนเก็บตังค์เก่งแล้วผมก็เก็บตังค์แต่งเอง นั่นแหละครับ สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองใครมาดูอยู่อยากได้ลูกเขยแบบเก็บตังค์เก่งก็แบบติดต่อผมมาเฮ้ไม่ใช่ละ What? What the fuck? นะครับผมก็แบบโสดนะครับทุกคน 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 ครับก็ไม่มีอะไรมากครับ แต่ตอนนี้มันสตาร์ทไม่ได้นะครับผมต้องยันกลับนะครับผมมาค่อนข้างที่จะไกลบ้านอยู่ ประมาณโลสองโลต้องยันกลับนะครับเพราะว่ามันแบบ นั่นแหละ มันเอ่อหัวเทียนบอดนะครับแล้วก็สตาร์ทไม่ติดแต่ผมตอนผมมาผมสตาร์ทติดอยู่ผมก็กะจะมาขับให้ทุกคนดูนั่นแหละครับ แต่มันก็ขับไม่ได้ครับ เพราะว่ามันสตาร์ทไม่ติดคนดูดิ เนี่ยผมเปิด off run แล้วนะเปิด off run เสร็จแล้วมันไม่ติดเนี่ย เนี่ยเหมือนจะติดแต่ก็ไม่ติด เหมือนจะติดก็ไม่ติด ไม่ติดครับ นั่นแหละ ต้องกลับไปซ่อมแล้วผมจะขับให้ดูนะครับคลิปนี้จะขับให้ดูขับให้ดูคลิปนี้แหละ ก่อนที่แต่ก่อนจะไปดูตอนผมขับเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตาม subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนอืม น้องหนูๆคนไหนอยากแต่งรถก็เก็บตังค์แต่งเองเหมือนพี่นะครับ เดี๋ยวขอตังค์พ่อตังค์แม่นะครับเอาไว้ให้พ่อแม่เอาไว้ให้ซื้อกินดีแล้วครับ แต่ ถ้าไม่ชอบจริงๆไม่หลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงได้ก็ อย่าไปแต่งเลยครับเปลืองตังค์จริง ผมเนี่ย แต่งเยอะแยะ คลิกก็แต่งครับแต่ตอนนี้อยากเก็บเดิมแล้วคลิกอ่ะคันนี้ก็อยากเก็บเดิมครับแต่ว่าผมจะต้องเบิกอะไรอีกเยอะแยะมากมายครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็มีอะไร เยอะแยะมากมาย ผมก็ไม่รู้เขาบีบแตรทำไมนะครับก็ช่างเขาเถอะ นะครับ ก็มีอะไรเยอะแยะมากมายครับ คาบูเนี่ยผมก็ซื้อมาใส่ใหม่นะครับคาบูลูกเดิมมันนี่ ที่เป็นติดมากับรถอ่ะมันพังไปแล้วซื้อมาใส่คาบูเดิมอะไรผมซื้อใหม่ใหม่หมด คอยไฟเดิมนะครับมาดูใกล้ๆคอยไฟเดิมก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ผมไปซื้อมาใส่ใหม่นะครับ ไปซื้อมาใส่ใหม่ ตอนแรกผมเอา คอยไฟของแดดมาใส่นะครับ ขโมยมาขโมยมา จอกหลอยครับรู้จักไหม ลักไก่ครับ แต่อันนี้ซื้อมานะครับอันนี้อันที่ขโมยมาพังไปเลยฮะ ไม่ใช่โจรนะครับ ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากครับผมเป็นรถในวัยเด็กผม เดี๋ยวเอาไว้ทุกคนไปฟังเสียงแล้วก็ไปดูผมขับเลยดีกว่านะเพราะไม่มีอะไรมากแต่อยากให้ผมรีวิวอะไรลึกซึ้งละเอียดอะไรกว่านี้ก็บอกผมได้นะครับผมก็ เด็กสายถอกอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ขับแล้วครับก็ โตแล้วครับไม่อยาก เล่นเล่นอะไรแล้ว ครับทุกคนผมก็ได้ไปดูข้อมูลมาแล้วนะครับมันไม่ใช่โนวานะครับมันเป็นอากิล่านะครับที่ว่ามันเครื่องเดียวกันกับตัวนี้นะครับแล้วแบบน่าจะเป็นรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันน่าจะเป็นพี่ใหญ่อะไรกันผมก็ไม่รู้นะครับ แต่มันเป็นอากิล่านะครับผมพูดผิดนะครับขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมนะทุกคนก็ไป search ดูได้นะครับใน Google นะครับก็ไปหาดูได้นะครับ นั่นแหละครับก็ ไม่มีอะไรมากครับผมไปดูผมขับเลยดีกว่า เลย
A few minutes later.
ทุกคนก็มาดูผมขี่เลยนะครับคลิปนี้ก็จะไม่ได้แกล้งนะครับเพราะว่าแบบเปลี่ยนบรรยากาศนิดนึงนะครับก็แบบ มาดูแบบไดอารี่ชีวิตตอนเด็กๆของครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ผมจะแบบ ขับไปให้ทุกคนดูนะครับนี่ไม่รบกวนชาวบ้านนะครับทุกคนดูถนน โล่งๆนะครับไม่มีรถนะครับเพราะแบบเป็นถนนแบบ ออกห่างจากบ้านคนนะครับ นะครับ เราไม่ได้มาแว้นนะครับเรามาขับให้ดูกันก็แว้นนั่นแหละช่างมันเถอะ ไปเลยครับ ไม่ได้ขับนานนะครับเนี่ยคันนี้ ไม่รู้ว่าจะออกตัวดีหรือเปล่า มาดูกันเลย
ทำเร่งเครื่องว่ะ
นี่ขอแก้ตัวหน่อยครับ เมื่อกี้แบบมันสะบัดนะครับไม่ได้ขับนานนะโอ้โหเสียฟอร์มเลย แล้วรถก็มาด้วย
A few minutes later.
เมื่อกี้ได้กี่ร้อยครับได้กี่ร้อย
คือแบบ ผมรู้สึกว่ามันแบบมันสะดุดอะครับทุกคน แบบผมแบบเพิ่งไปทำมาครับ ไม่ได้ทำอะไรหรอกก็แค่แบบไปเปลี่ยนหัวเทียน ล้างคาบูอะไรนิดหน่อยผมคิดว่ามันสะดุดสะดุดนะครับ แบบทุกคนเห็นไหมมันยิงท่อแบบปิ๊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 บไปเมื่อกี้แล้วก็สะบัดตอนออกตัวสะบัด ไอ้สะบัดนี่ผมคิดว่าน่าจะแบบ น่าจะไม่ได้เกี่ยวกับ ที่ เป็นอะไรกับรถนะครับ น่าจะเกี่ยวกับแบบการที่ผมออกตัวมากกว่า แล้วก็เกี่ยวกับยางกับอะไรมั้ง ก็แหละครับรถไม่ได้ขี่นานครับ ก็แบบ ตั้งแต่ผมจบมสามใช่ไหมมสองมสามก็ไม่ได้ขี่ผมขับแต่คลิกขับคลิกอย่างเดียว แล้วแบบสายคันเร่งมันก็เพิ่งขาดผมก็เพิ่งแบบไปทำมาใหม่นะครับ ก็นั่นแหละครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด subscribe นะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรใหม่ๆก็ คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนะครับคลิปนี้ก็จะไม่ใช่คลิปแกล้งครับก็เป็นคลิปแบบ พามาดูรถที่ผม ชอบมากและรักมากครับตอนเป็นเด็กๆนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวีดัสสวัสดีครับผมบาย